ถือให้หน่อย ถือให้หน่อย เดี๋ยวหนูจะพูด ถือหน่อยไลฟ์แล้ว เอาให้เห็นรถอะเห็นรถอะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถขุดนะครับผม รถขุดเล็ก ยี่ห้อ โคมัสุ PC 30 รุ่น 7 นะครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คันด้านหลังผมนี้ก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ 30 รุ่น 7 ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับผม สวัสดี แฟนเพจทุกท่านนะครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ต้องบอกได้เลยว่าคันนี้สภาพ ดีมากนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม บูมอาร์มอะไรยังสวยอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนครับ กดแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับอีกสักครู่ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันก่อนนะครับ ถ่ายรอบคัน บูมอาร์มยังสวยอยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวเปลี่ยนบุ้งกี อัตโนมัติด้วยนะครับผม เป็นอนาล็อกนะครับแต่จะเปลี่ยนได้ง่ายง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องตีสลักนะครับผม ชุดเปลี่ยนบุ้งกีตัวนี้มูลค่ามือหนึ่งอยู่ที่ 10,000 บาทเลยนะครับผมสำหรับ ตัวเปลี่ยนบุ้งกี ปลดสลักนิดเดียวแค่ตัวเดียวนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้เลย เดี๋ยวเรามา เริ่มรีวิวกันเลยนะครับผม ตัวนี้โคมัสุ PC 30 รุ่น 7 นะครับผมมีตู้เก๋งนะครับ ดูที่บุงกีก่อนครับบุงกี นี่เลยครับ บุงกีสภาพเดิมๆนะครับยังสวยอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมบอกก็คือถอดเปลี่ยนบุงกีง่ายๆนะครับ แต่ถอดสลักตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับผม ก็สามารถ ถอดบุงกีและสับเปลี่ยนเป็นบุงกีอย่างอื่นได้เลยนะครับผม ท่านใดมีคำถามก็เม้นถามเข้ามาได้นะครับ ท่านใดมีคำถามก็เม้นถามเข้ามาได้ตัวนี้เป็น boom arm นะครับ boom arm ไม่มีร้าวนะครับผม boom arm ไม่มีร้าวนะครับผม สวยๆเลยครับ boom arm ยาวมากนะครับ boom arm ตัวนี้ boom arm ตัวนี้สามารถตักขึ้น6ล้อได้สบายมากเลยนะครับผม สามารถสวิงตักดินขึ้น6ล้อได้สบายมากเลยนะครับผม ตัวนี้จะมาพร้อมกับผานดันหน้านะครับผมมีผานดันหน้ามาให้ด้วยนะครับผม ผานดันหน้านะครับ ช่วงล่างโซ่เป็นโซ่แท็กเหล็กนะครับ ช่วงล่างเป็นโซ่แท็กเหล็กนะครับผม สภาพสวยเลยนะครับตัวนี้ยังใช้งาน ได้เลยนะครับผมตัวนี้ช่วงล่างโซ่แท็กเหล็ก ตัวนี้จะมีตู้เก๋งมาให้ด้วยนะครับผม ตู้เก๋งนะครับผม ช่วยกันมาลงแมลงอะไรงี้ได้นะครับเวลาท่านใดที่เอาไปเคลียร์ลิ่งป่า หรือ ขุดงานเกี่ยวกับ ไซต์งานที่มีป่ารกๆอะไรเงี้ยนะครับสามารถกันพวกมาลงแมลงอะไรเงี้ยครับไม่ให้เข้าตาได้นะครับสำหรับตู้เก๋งตัวนี้ หรือท่านใดที่ ประสงค์อยากจะติดแอร์ก็สามารถนำไปติดได้นะครับผมเพื่อคลายความร้อนนะครับซึ่งแดดบ้านเราก็ค่อนข้างร้อนนะครับสำหรับข้อดีสำหรับรถที่มีตู้เก๋งนะครับผม เรามาดูภายในตู้เก๋งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น control นะครับ control ตัวขับตัวทางด้านหน้านะครับผม ตัวนี้จะเป็นเรียกว่า control น้ำมันนะครับผม control น้ำมันก็ขับนิ่มมากครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะครับผมขยับเบาๆก็สวิงไปได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวเดินนะครับตัวเป็นขยับตัว track ทางด้านล่างนะครับผม ด้านล่างนะครับผม คันนี้ก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะครับสำหรับไฟส่องสว่าง เวลาทำงานตอนกลางคืนก็สามารถทำได้นะครับเพียงแค่เราเปิดไฟตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้ตัวเปิดจะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟเราสามารถดึงปุ๊บ ปุ๊บ ไฟก็จะเปิดนะครับผมถ้าดึงตัวนี้ไฟก็จะเปิดแต่เราต้องเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับไฟถึงจะติดนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นระบบไฟส่องสว่างนะครับผม ที่ยังใช้งานได้นะครับสามารถทำงานตอนกลางคืนได้เลยนะครับผม ระบบไฟส่องสว่างนะครับสามารถทำงานตอนกลางคืนได้ ตัวนี้ก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับเวลาฝนตกเราก็เปิดใบปัดน้ำฝนได้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูทาง ด้านท้ายบ้างนะครับผม นี้จะเป็นทางด้านท้ายนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับราคา 350,000 บาทนะครับผมสำหรับ พี่สิทธิโชคราคา 350,000 นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ขนาด3สูบนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของโคมัสุเลยนะครับผม ปั๊มก็เป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับผมปั๊มนิ้ว นะครับซึ่งเป็นปั๊มรุ่นใหม่นะครับผม ปั๊มนิ้วก็เป็นปั๊มรุ่นใหม่แล้วนะครับผม ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจรถขุด เล็กอยู่นะครับก็สามารถ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0874868293 0874868293 นะครับผมท่านใดที่เข้ามาแล้วอยากสอบถามก็เม้นถามเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางมุมไกลกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเราปิดฝากระโปรงให้ดูทางด้านหลังนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นทางด้านท้ายนะครับ นี่เลยนะครับ ทางด้านท้ายนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจแวะเข้ามาดูก็มาดูได้นะครับที่พานทองชลบุรีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแวะเข้ามาดูก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ถามได้นะครับ 0874868293 นะครับผม 0874868293 เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างทางซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น ถังน้ำมันนะครับตัวนี้จะใช้น้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะครับผม ถังน้ำมันดีเซลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เปิดสำหรับเติมไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ ช่อง service แบตเตอรี่นะครับผมสำหรับรถขุดรุ่น 7 ถ้าหากท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ท่านใดอยากฟังเสียงเครื่องไหมครับผมมีท่านใดอยากฟังเสียง ครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนะครับว่าเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูทางด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเปิดไฟส่องสว่างนะครับ ไฟส่องสว่าง ไฟใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปัดน้ำฝนนะครับ ตัวปัดน้ำฝนก็ตัวนี้ครับ เรียกได้ว่าพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ รีบโทรเข้ามาจับจองกันได้นะครับถ้าหากท่านใดพลาดอาจจะไม่ทันนะครับเพราะว่ามีอยู่คันเดียวเท่านั้นนะครับคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับบอกไว้เลยนะครับผม รถขุดคันนี้มีคันเดียวนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดรีบโทรเข้ามาจับจองกันเลยนะครับผม ราคาคันนี้อยู่ที่ 350,000 บาทนะครับผม ราคา 350,000 บาทนะครับผม ทางร้านเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก ภาคใต้ก็สามารถจัดส่งได้นะครับผม ท่านใดสนใจรถขุดเล็กก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0874868293 เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดู ก็ถ้าหากท่านใดสนใจรถขุดคันนี้ก็อย่าลืมโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0874868293 0874868293 สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอสินค้าดีๆเพียงเท่านี้นะครับ 30 รุ่น 7 อย่าลืมโทรมาจับจองนะครับ สวัสดีครับ